หัวใจลอยล่องมาเจอนวลน้องอยู่ร้านคำหอม แม่พุ่มพวงดวงพยอมพี่เฝ้าดมดอมเหมือนตัวมดแดง จะแฝงมะม่วงเมื่อไรจะร่วงให้หายครางแครงพี่นั้นเบื่อจะเป็นมดแดงพี่อยากเฝ้าแฝงกลางใจก้อนคำหัวใจเพ้อเจ้อแรกสบตาเธอแม้นอนยัง
ครับตอนนี้เรามาชมงานศิลปะของพี่สหภพปานทองอยู่ที่ร้านกาแฟคำหอมสกลนครนะครับ1 2 3เอารูปนี้หน่อย โอ้ย เข้าไปได้ นี่ล่ะถ้าใครมาคำหอมต้องมาถ่ายรูปของสหภพปานทองอีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่งเจ้าของรูปเขาจะดีใจมากเลย ว่าอยากให้เขามาอยู่ใกล้ๆจัง แล้วผมก็จะให้เขาสเก็ตภาพให้ฟรี <laughs> 1 2 3โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดฮัลโหล เซตท่าถ่ายรูปกันนะครับ จะเข้าอีกสักท่านหนึ่งก็ได้นะครับหนึ่ง
เชยชิดชมหวังรวมพิรมเป็นเคยสกล หัวใจเพ้อเจ้อแรกสบตาเธอที่ร้านคำหอม แม่พุ่มพวงดวงพยอมอยากดมแก้มหอมเหมือนดังไฟสุม
ตอน เดี๋ยวอีกท่านหนึ่ง ไม่ต้องเกรงใจนะ ทั้งเซตในร้านเรายึดแล้วนะร้านนี้โอ้ว้าว เดี๋ยว1 2 3โอ้ย เฮ้ยมุมนี้ โอ้โห เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้โห วัยของเราตอนนี้เหลือ18 18 1 2 3พอผมบอก1 2แชะเปลี่ยนท่านะ1 2แชะ1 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 2เฮ้ยอีกครับ เอาไปเริ่มใหม่1 2แชะ1 2แชะ1 2แชะเอาอีกสุดท้าย1 2แชะว้าว
อยากกอดก้อนคำเอาไว้
มีพี่ๆที่ตาถึงครับถ่ายรูปกับรูปของผลงานท่านอาจารย์สมบูรณ์หอมเทียนทองนะครับอยู่ที่ร้านกาแฟคำหอมครั่บสุดยอดมากครับ
ดังใจไว้หอมดอม หอมกลิ่นกาแฟ หอมเนื้อนวลแม ล่องลอยตามลม ฝากใจแนบเชยชิดชมหวังรวมพิรมเป็นเคยสะกด หัวใจเปิดเจอ
ช่วย ยกแก้วคำหอมขึ้นมาด้วยนะครับ
แรกสบตาเธอที่ร้านคำหอม แม่พุ่มพวงดวงพยอม
ได้เลยนะครับ แล้วมาคราวหน้าจะบอกเจ้าของร้านคำหอมให้เลี้ยงคนละแก้วฟรี
อยากดมแก้มหอมเหมือนดังไฟสูง คำหอมก้อนคำอ้ายคิดนำดังไฟเผา
เคารพครับวันนี้พี่ๆจากศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็คณะพ่อบ้านแม่บ้านนะครับมาเที่ยวสกลนครกาแฟคำหอมครับหนึ่งในดวงใจคุณมาสกลไม่มากาแฟคำหอมมาไม่ถึงสกลนครนะจ๊ะเฮให้หน่อย
งานวัดพระธาตุเชิงชุมอ้ายจะไปกุมให้แม่ มาขอ
เฮ้ยยังไม่พอเอาเข้ามาเข้ามายังไม่พอยังไม่พอ เอาเริ่มใหม่หนึ่ง พี่แอ๊กเข้ามา ท่านผู้ชมที่เคารพครับมาสกลนครไม่มาทานกาแฟคำหอมมาไม่ถึงสกลนครนะครับอร่อยหรือเปล่าจ๊ะ เฮให้หน่อย1 2 3โอ
ล้มหายใจแผ่วๆแววจากจิตสำนึก ออกมาจากส่วนลึก ของจิตใจที่งดงาม งดงามยิ่งใหญ่ ป่าไพรภูพานงามตา แววเสียงสกุณาพรำมนตราผูกมัดวิญญาณ กระซิบเสียงสั่งแววดังฝังใจสุดท้ายทอนภูพานป่าพงดงดอนงดงามงอนลอยสวงลงมา